เจนครับ ผมซื้อยาแล้วก็ที่ทำแผลแล้วก็มีเจลประคบร้อนประคบเย็นเผื่อรอยที่หน้ามันจะบวมนะครับ
ขอบคุณนะคะ จริงๆไม่ต้องลำบากเลยค่ะ
แล้วก็มีนี่ด้วยครับ แล้ว ครูเจนมั่นใจเหรอครับว่าจะไม่ไปโรงพยาบาล ผมว่า ไปให้หมอเขาดูสักนิดก็ดีกว่านะครับ
คือ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เปลืองเงินเปล่าๆแล้วแผลแค่นี้เจนจัดการเองได้ค่ะ เจนโดนจนชินแล้วค่ะ
เรื่องเงินไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับผมดูแลได้ที่พูดนี่ผมไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกอะไรนะครับแต่ผมเป็นห่วงจริงๆ แล้ว คืนนี้คุณเจนจะพักที่ไหนล่ะครับหรือว่าจะให้ผมพาไปเปิดโรงแรม ยิ่งพูดยิ่งดูแย่ใช่ไหมครับ เอางี้ดีกว่าครับคุณเจนจะไปที่ไหนเดี๋ยวผมไปส่ง
คุณชัดรีบกลับบ้านเถอะค่ะ ปานรอแย่แล้วค่ะ
ไม่เป็นไรเลยครับถ้าผมโทรบอกปานแล้วปานเขารู้เรื่องนี้ยังไงเขาต้องให้ผมไปส่งครูเจนแน่นอน
เจนเชื่อค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆนะครับ ผมอยากจะบอกกับครูเจนสักอย่างว่าชีวิตของครูเจนเนี่ยครูเจนเลือกได้นะครับ อยู่กับใครแล้วมีความสุขก็อยู่กับคนนั้น ใครที่ทำให้เราเจ็บเนี่ยเราก็ควรจะอยู่ห่างๆเขา คนรักกันเนี่ยต้องไม่ทำร้ายกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆผมก็ไม่อยากไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวนะครับแต่ว่า ผมเห็นครูเจนเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ
จริงๆเปตองเรียกเจนว่าพี่ งั้นคุณชัดก็น่าจะเป็นลุงหรือเปล่าคะ
ลุงก็ลุงครับแล้วคุณหลานจะให้คุณลุงไปส่งที่ไหนดี
เจนอยากจะให้คุณลุง ไปโรงพักเป็นเพื่อนค่ะ คือเจนอยากจะไปลงบันทึกประจำวันว่าเจนโดนทำร้ายมาค่ะ เจนไม่เคยไปเลยก็เลยไม่รู้ต้องทำยังไงค่ะ
ครับงั้นขึ้นรถ ที่บอกว่าจะไปลงบันทึกประจำวันนี้ คุณเจนตัดสินใจจะเลิกกับเขาแล้วใช่ไหมครับ
คือ เจนก็พยายามจะเลิกกับต้อมมาหลายครั้งแล้วค่ะ แต่ต้อมก็ไม่ยอมไปสักที เจนก็จนปัญญามากแล้วค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่าเราไม่ยอมปล่อยหรือว่าเขาไม่ยอมไปกันแน่ครับ
คุยกับคนแก่ โอ๊ย ขอโทษค่ะ คุยกับคนที่มีประสบการณ์เขาก็จะรู้ทันนะคะ
ครูเจนครับ ยิ่งครูเจนปล่อยคนไม่ดีออกไปจากชีวิตเร็วเท่าไหร่เนี่ย ครูเจนก็จะมีโอกาสได้เจอคนใหม่ คนดีได้เร็วขึ้นเท่านั้นนะครับ
สาธุ ขอบคุณค่ะ สรุปคุณลุงจะพาไปโรงพักไหมคะ
ได้เลยครับคุณหลานไปคุณลุงพร้อม
ยังคงติดอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ยังติดอยู่ในฝัน ยังคิดถึงวันที่เรารักกันไม่อาจยอมรับว่าเรามันจบไปยังอยู่ตรงนี้ ใช้ทุกนาที ย้อนไปกลับไปที่เก่ากอดเก็บเราไว้ต่อให้ฉันเจียนตายก็ยังจะ